ในวันนี้นะคะก็มีบริการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนกันนะคะ ในการเพิ่มยอดหัวใจยอดไลค์ของ IG ค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดหัวใจค่ะดูวิธีการนี้ตามมาได้ค่ะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์มาเลยนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMTH นะคะ ก็หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ และสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลง่ายๆได้ตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานกันแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับค่ะ และเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ ในส่วนแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้เลยเลือกเป็น IG instagram ตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นหัวใจเพิ่มไลค์ของ IG นะคะ ก็จะเป็นตัวถูกใจตัวนี้ค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็นตัวรับประกัน 30 วันตัวนี้แล้วกันนะคะ ในส่วนบริการด้านในตัวนี้นะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปค่ะ เลือกกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น 5889 นะคะ จะเป็นตัวขอเลือกเป็น 5890 ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ 1,000 ไลค์ในราคา 12 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นอันคำอธิบายค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกบริการที่ต้องการ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 9 นะคะ ปริมาณตรงนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไปสัก 100 นะคะ 1,000 เลยค่ะ ในราคา 12 บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูแถบนี้กันก่อนค่ะ แถบหน้าประวัติการสั่งซื้อ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้ค่ะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ในแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการทดลองใช้งานฟรีของทาง TikTok นะคะ ก็มีทั้งเพิ่มไลค์เพิ่มยอดวิวและเพิ่มการติดตามนะคะ ก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีๆกันตรงนี้เลยค่ะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยอดเงินตามนี้นะคะ ก็สามารถส่ง ID นะคะ ให้แอดมินอนุมัติยอดส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงโทษทีนะคะ ก็จะไปดูซีรีส์จีนนะคะ ในหมวดซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบ500 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับซีรีส์จีนดูฟรีๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 6 ช่องทางกันเลย ช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะ ตัวชิวพีตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะอังเปา Wallet นะคะนำลิงก์มาวางเงินเข้าทันทีค่ะ มีคริปโตด้วยนะคะ และมี True Money Wallet และตัวใหม่เลยก็จะเป็น Binance ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% ด้วยกันค่ะ แถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาค่ะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจยอดหัวใจของ IG นะคะ ได้ค่อยๆเพิ่มกันมาแล้วนะคะ ก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการตัวนี้นะคะ ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ตัวนี้การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ